สวัสดีครับ มาพบกับพวกเรานะครับ เบิร์ดเวียก channel เดี๋ยววันนี้พวกเราจะพาทุกคน ไปทำการอัดต่อนะครับ ทุกคนอยากรู้ไหม ถ้าทุกคนอยากรู้ตามไป ถ้าทุกคนไม่อยากรู้ก็อยู่นั่นแหละครับ ไม่ต้องพูดอะไรมาก เราเตรียมตัวไปกันเลยตอนนี้อยากได้ feel มาก ขอจักบ้างก่อนนะครับ โอ้ยแมงเม่าอ่ะขวงเอ้ย จักโบก่อนเด้อพี่น้อง นี่แหละชีวิตอีสานบ้านเฮา
เข้าเป้า ไปกันเลยครับพี่น้อง
ดังนั้นพวกเราไม่ต้องรอช้ากันแล้วไปกันเลยครับ
นี่ครับ กำลังเดินทางมาครับผม นู่นครับผม ขอโทษเด้อไม้กันสั้นบ่ได้มีเด้อเนี่ย เอาโทรศัพท์ถ่ายเลยครับ ขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดบ่กินต่อ
มือนั้นก็มา
นี่เด้ไอ้ละนั่งอยู่นี่เลยนี่
เฉพาะมันบอก
โอ้ย
เฉพาะกูว่ามันมาห้องนี้แล้วมันฮักขึ้นแล้วกูว่า
กูแหงมาซ่องตัวหัวปีผู้หมู
เห็นบ่นี่
เห็นบอกเขามาใส่มองกับเขาตะนรงค์ผู้ นี่กกเสือกกกนี่ดอกเต็มอยู่นี่ กูก็ย่างลาดกกนี่แล้วมากูมายืนค้าแมวอยู่นี่เลยนี่
ยัง เบี่ยงมัน
โอ้ที่เทปอยู่นี่นี่
นี่ครับผม
เอามันเห็นหูอยู่บ่บักนะฮะ เออยืนของมันแน่นี่
คุณไปบ่
มาอัดต่อได้หมด
ว่าแต่หัวปีก็มายืนอยู่นี่เนาะนี่เด็กกกเสือก
เอาถือไว้ละอึ้งเหรอหมอ
ยืนค้าแมวอยู่กกเสือกนี่ที่เทปอยู่นี่เนาะ
ต้มกินทั้งแมงเม่าค่ะ
ยังชะงามเด้อโน บ่ต้องยัง บ่ต้องยังชะงามมัน นี่เด้อครับเด้อต่อเด้อนี่ เทียนของเฮาใส่ชุดหยังมาเนาะมื้อนี้
คูปต้าครับคูปต้า
โอ้กูตา
สยามคูปต้าครับชุดเงินล้านชุดเงินล้านครับเนี่ยเอามาละเอามา
แต่ที่กกเสือกคือนี่เนาะนี่ มาเก็บดอกกินมายืนค้าแมวเบิ่ง
บรรยายหน่อยแม่
ฮ้อนแล้วบ่มัน
โง่ที่แท้
บรรยายหน่อยแม่
ฮ้อนแล้วบ่นั่นแหละครับ ตามที่พูดกันไว้นะครับ พวกเราก็ได้มาถึงจุดที่ว่าพวกเราจะทำการหาต่อนะครับ ดูพานไว้ครับดูพาน นี่แหละครับพานของเราซึ่งมีความเชี่ยวชาญในด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ พวกเราจะได้รู้กันเลยว่าวันนี้ใครจะเป็นหมู่หรือเป็นจ่า รอดูครับว่าพานแกทำอะไรบ้าง นี่แหละครับ ขั้นตอนแรกของพานเรา ก็ต้องใช้เชือกนะครับ มีเชือกด้วยนะครับต้องมีมีดด้วยนะ
ตอนหัวปีก็ย่างลาดมาเปิดกกเสือกกกนี่เนาะ
งานนี้ ต้องใช้
ตอนนั้น
ลักษณะความเชี่ยวชาญพิเศษนะครับ ถ้าใคร ทำอย่างนี้ไม่ได้ระวังนะครับ อย่าลอกเลียนแบบตกมาตายไม่มีใครรู้นะครับ พรานของเรากำลังขึ้นไปช้าๆแล้วกำลังมองดูว่าจะทำอะไรต่อนะตอนนี้หยิบเชือกครับหยิบเชือก
เออฮะในกกว่า แม่มันบินแก้วมาจากกกว่าสูง
ซึ่งพวกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพวกผมก็มาเรียนรู้เหมือนกันนะครับ
แต่นี่นะ คอยสนใจอยู่กกว่าหายละ
มาดูกลุ่มนี้นะครับ
นี่กกว่าหน้าตาซีดนี่นะนี่
ซึ่ง มาช่วยเป็นกำลังใจโดยเฉพาะนะครับ
เพราะว่ามันบินสูงนะ
ไม่ได้สนใจพานเลยทิ้งพานเลย
มันบินสูงแล้วมันลงมาหน้าตาเชียงบัวนี่มันลงต่ำๆ
พวกผมเปรียบเสมือนกับแมงเม่าครับ
ดูสิครับ ดู <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศบ้านนอกของเรา
แมงเมาหลายแค่นี้
อีสานบ้านเราวิธีการเอาตัวรอดก็มีแค่นี้แหละครับ
มาอีกไหม
ยังไม่จบนะครับดูพานต่อ
ไว้จะไปยิงไฟใส่เราได้
นั่นเขาบอกว่าห้ามเยิงไฟนะครับเยิงไฟบางช่วงบางตอนพวกเราก็ไม่สามารถถ่ายได้นะครับซึ่งมันเกิดอันตรายต่อบุคลากรของพวกเรานะครับ เนี่ยมันก็มีวิธีนี่แหละครับที่พวกเราทำเสร็จแล้วนี่มันก็มีเชือกนะครับที่ว่า
ว่าจะไปตีน
เขาขึ้นไปตั
แค่ที่นอก
ดไว้นะครับเอา อะไรนะ เอาเลื่อยครับเอาเลื่อยไปตัดไว้แล้วก็หย่อนมันลงมานะครับเชือกผูกไว้หย่อนค่อยๆหย่อนนะครับมันซึ่งมันเป็นวิธี ที่ว่าผู้เชี่ยวชาญเขาทำกันนะครับ ถ้าพวกเราไม่มีความรู้ควรไม่ทำนะครับ อย่าลอกเลียนแบบนะครับอันตราย เราต้องปรึกษาคนที่ว่าเขามีความรู้นะครับ เราจะมาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ
เขาหมดเลย เขาหมดเลยนู่
ดูครั้งต่อ รายการต่อไปเราก็ จะอัด
ยอดปลาย
รูมัน
เขาหมดแล้วยัง
มันดีนี่ฮะ
รายการต่อไปเราจะอัดรูมันนะครับ
โอ้หลาย
แต่เรารอให้แม่มันนิ่งก่อน
มันอยู่ท่าใด เด้ยอดอยู่ทางเทิงยอดมันอยู่เทิงนี่โอ้ต้องพลิกขึ้นหมดเหรอ
กินได้คน แล้ว
เออพลิกขึ้นน่ะเนาะ
ดูนะครับดู
เบิ่งใบ
แม่มันระแวง
เข้าแล้ว
รายการต่อไปเราก็จะทำการ
เข้าไปสองแล้ว โอ้กระดาษเม็ดเอาง่าย
อัดต่อ
เซียน
ซึ่งตอนนี้เราก็รอให้แม่มันนอนก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าพวกเราจะนอนก่อนหรือว่ามันจะนอนก่อนนะครับ
เนาะ ห่อยามันนี่หมด บ่มีห่อกระดาษ
บ่มีทางขึ้นหมดทาง
มีหั่นดิซะ
เที่ยวหก
คอยกระย่างลัดมานี่แหละมื้อนั้นฮะ
ผู้ตัดเซียนดูผู้ตัด
เดี๋ยวตอนนี้พวกเราจะทำการสัมภาษณ์เซียนไม่ใช่เซียนเนอะเขาเรียกอะไรผู้เชี่ยวชาญนะครับ ผู้เชี่ยวชาญของเรารู้สึกยังไงบ้างครับเวลาขึ้นไปตื่นเต้นอะไรยังไงไหมครับ
ไม่ได้ตื่นครับ ลอยขาจักหน่อย
สบายสบายชิวๆครับ ดีกียังไม่ถึงครับเลยพูดไม่ค่อยเก่งนะครับวันนี้ มีผมถึงคนเดียวครับ <laughs> ก็ดูอย่างว่านั่นแหละครับ
แจ๋ว
มา
มันเฮ็ดติด
พบกับขั้นตอนสุดท้ายกันนะครับ คือการอัดต่อนะครับ
มันเฮ็ดติดห้างง่าลุ่มว่ะเขาปีนขึ้นแล้วมันติดง่าลุ่ม
อัดต่อเนี่ย ไม่เหมือนอัดคนนะครับอัดต่อ
อันนี้ค่ะแม่
มาดูวิธีการช้าๆกันนะครับ
อัดคนเป็นยังไงครับ
แม่นอนห้างแม่นอน
แม่มันนอนแล้วครับตอนนี้
แม่นอนกราบห้างหนึ่ง
นี่
เดี๋ยวฮะ
โอกาสอยู่ไหนฮะ
กราบพอดีแสน้ำใบตองฮะ
ที่ได้ที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุมมันก็คักฮะอดีแต่นอนกราบอดีแต่ปลออยู่ฮะแม่หนึ่ง
โอ้นอนกราบยังเลย
จุบรถ
จุบและล้อมันออกมาฆ่า
ล้อออกมา
เดี๋ยว เบิ่งกราบตัวนี้ดูมีบ่
ดูไหมวิธีไหน
นี่
เพื่อที่จะเอาต่อแม่ที่ออกมานั่นแหละครับง่ายนิดเดียวครับเอาสำลีอุด ดูกันอีกทีครับ
สองตัวสองตัวแม่มันสองตัว
ล้อออก
แม่มันสองตัวแม่มันสองตัว
มาไกลมากไกลมาก
ไหนนี่
หนึ่งสองสามเอา
เลย โอ้ยขอเหยียบหน่อยนะครับเข้าใครก็ได้
ดูนะครับ กินแล้วครับกินแล้ว
เนาะมัดจะจอเนี่ยเนาะ มัดถุง เอาเรื่อย
แม่มัดถึงนี่บ่ แม่มัดถึงบ่ไม่บ่ถึงเข้ามา เอาพี่บ่โน
เอาใหญ่พี่รู้นะพี่
เอาพี่
โอ้มันขวางมัน
มันโค้งโพด
เอาฮะละเอานั่นนะครับ
ตัดตัวนี้ออกก่อนเนี่ยง่าน้อย
เอาคอยสิยับมาให้มัดไกลๆนี่
ไม่รอดครับงานนี้ดูแล้ว ต่อนะครับ
เรียบร้อย
นี่ท่ามาอยู่เนี่ยนี่นี่ไอ้เมียง
งานนี้เสร็จแล้วครับ
นี่มันอยู่ท่านี่โต้ฮะ
เป็นการจบขั้นตอนพิธี
มันตั้งในนู่เลย
วันนี้เราก็ได้ต่อไปเลี้ยงแล้ว
อันนี้สะ
เพื่อทำรายได้ช่วงโควิดนะครับ
ท่านี้แล้วนี่ นี่ท่านี้แล้วนี่
เดี๋ยวส่งมึงอ่านมัน
นี่นี่นี่ มันอยู่ท่านี้เลยนี่
เออลักษณะนี้แหละมียังไง
เก็บกวาดสถานที่นะครับ ให้นาตะกร้าเขานะครับ เขาจะแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาด่าเรานะครับ
บ้านาเทานโยผู้ใดนานี่สะ
ถ้าเขาด่าเราเราเสียหมานะครับ ประกาศเครื่องนะครับประกาศเครื่อง
นาเท่าอย่างนี้เอามา
เราเลื่อยไม้นะ
หูกันเบิดบ้าน
เรื่อยไหม
เอาละครับ เป็นพิธีการเสร็จสิ้นขั้นตอนของพวกเรานะครับ
ถึงงานแล้วครับ
วันนี้พวกเราก็ได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีบทเรียนรู้กันอะไรเยอะๆๆแยะๆนะครับ
แล้วไปต่ออีกลังนะครับ
<laughs> เดี๋ยวไปต่ออีกครั้งนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหน